สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับทุกคน
ทำไมกัวต้องแต่งหล่อด้วยเพราะว่าเป็นคนหล่อครับ
อืม
ก็เลยต้องทำตัวหล่อ
หนูหนูแต่งตัวเหมือนอะไรคะ
เพราะเราเป็นคนหล่อเราก็ต้องดูแต่งตัวดีๆตลอดเวลา
แต่งตัวแบบนี้ได้ไหม
เขาบอกเสื้ออยู่น่ารัก
ขอบคุณค่ะ ซื้อนานมากแล้วค่ะไม่ได้ใส่สักทีเลยอะ
อืม
ไม่ได้ใส่เลยค่ะ ตอนนั้นซื้อแบบตั้งแต่ก่อน หูนานมากอะซื้อตั้งแต่ก่อนโควิด แล้วก็กะว่าจะใส่ไปเที่ยวไปเล่นสงกรานต์แล้วก็ไม่เคยได้เล่นสงกรานต์
สวัสดีฉันมาจากอินโดนีเซีย Hello เมื่อกี้เจอพี่ๆด้วยตัวจริงหล่อสวยมากที่พารากอนอุ๊ยไปทำอะไรที่พารากอนเหรอครับ
อืม
<coughs>
น้องเป็นนักแบดเปล่า
อ๋อแก๊งนักแบดเหรอ
ใช่ไหม
ใช่ เปล่า
วันนี้พี่ปื้มจิตไม่มา
มา <laughs> พี่ปลื้มจิตไม่มาครับ
ไม่ได้มัดผมเดี๋ยว ต้องมัดจุกก่อน
เป็นไงครับไม่ได้เจอกัน1-2 วันปะเราไม่ได้มาไลฟ์กี่วันอะ
สอง ศุกร์วันเดียวดิเสาร์
เพราะไม่ได้มาไลฟ์วันเดียวเหมือนไม่ได้มาไลฟ์เป็น10 วันเลยเนาะทุกคน
เหงาเลย
คิดถึงพวกเราไหมครับ
ตอนนี้คนเริ่มเยอะแล้วนะคะนี่ค่ะ ชาลิชี่ค่ะ
<laughs> เอาเลยเหรอ เอาเลยเหรอแป๊บนึงสิเอาเลยเหรอ
เห็นตะกร้ากันไหมคะทุกคนถ้าอยากรู้ว่ามันคืออะไรมันก็คือชาดีท็อกค่ะทุกคน
<laughs> คิดถึงน้องๆ คิดถึงทุกคนนะครับ ล่าสุดเราไปเดินห้างมาเริ่มมีคนมาทักแล้วนะฮะดูไลฟ์พวกพี่ทุกวันเลยชอบมากค่ะ เราดีใจมาก
ดีใจมากเลยอะเหมือนเป็นเซเลบท่านหนึ่ง
ใช่เหมือนเป็นดาราเลยอ่ะเหมือนแบบละครออนแล้วคนก็มาทัก
เหมือนได้เป็นดารา
เขาแบบดูละครด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เขินเขิน
ครับสวัสดีวันอาทิตย์นะครับทุกคนคิดถึงทุกคนมากเลยนะฮะไม่ได้มาเจอกันตั้งกี่วัน
สอง
1 วัน
หนึ่งวัน
นี่เขาบอกริชชี่แมนแล้วนะมีคนชอบน้องเต้นเยอะมากเลยเขาบอกเป็นน้องเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นสาวก
นี่เขาเป็น cover K-pop วันนี้มี cover K-pop ไหมคะลิชี่
ใช่ นี่ คนเยอะมากเลยสวัสดีนะครับ
สวัสดีทุกคนนะคะโอ้เขาบอกเป็น FC ตั้งแต่คู่กรรมเลยขอบคุณค่ะนานมากๆเลยอะ10 ปีแล้วมั้ง
พรุ่งนี้ใครไปโคราชบ้างหรือว่าใครอยู่ที่โคราชบ้างมาเจอกันที่เซ็นทรัลโคราชนะฮะพูดมา3 วันแล้วเนี่ย วันที่15พรุ่งนี้แล้วเวลา
นับถอยหลังในที่สุดก็ถึงวันนี้
ใช่คือไม่ใช่พูดบ่อยนะไม่ใช่อะไรนะเพราะว่าไม่ได้ออกอีเวนต์นานมากน่าจะ กี่ปีแล้วอ่ะ
ตั้งแต่โควิด
ลืมไปแล้วอ่ะ
2-3 ปีแล้ว
ลืมไปแล้วว่าออกอีเวนต์ยังไงเนี่ยว่าบรรยากาศในอีเวนต์เป็นยังไงลืมไปแล้วทุกคน นะฮะในรอบ3 ปี
เขาถามว่า
ถามก่อนว่าพรุ่งนี้จะมีคนมาเยอะไหมถ้ามาเยอะจะได้เตรียมตัว
เขาบอกอยู่โคราชแต่พรุ่งนี้ไปโรงเรียนอ้ออ๋อยเอ็นดูน้อง ตั้งใจเรียนนะคะ
เอาชาไปแจก
พี่ก๊อตมาเย็นๆนี่เลิก
3 โมง3โมงถึงงานเริ่ม3โมงเสร็จ4โมง
อ๋อ อ๋อเลิกเรียนแล้วมาทันไหมคะ
ไม่มีเขาถามว่านอกจากอีเวนท์ที่โคราชแล้วจะมีอีเวนท์ที่ไหนอีกไหมรอติดตามนะครับวันที่ 28มันเป็น
นะคะ เดือนหน้าเนาะมี
meeting เล็กๆอันนั้นไม่นับละกันเดือนหน้าสิงหารอติดตามวันที่6ไงวันที่6เรามีงานวันเกิดเราจัดงานวันเกิด
ใช่ เอาจัดเหรอ
ใช่ที
จัด่ที่ไหน
เข้าไปดูในโอ้โหพูดยังไงดีอะเข้าไปในอีกช่องทางหนึ่งของผมนะฮะ GAOD65 นะครับเข้าไปติดตามว่าเดือนหน้าผมจัดที่ไหนจัดที่เนี่ยแถวทองหล่อชื่อคาเฟ่ว่า White Flat Cafe นะครับ
อ๋อจัดเตรียมทุกอย่างไว้หมดแล้วเหรอ
ใช่เขาก็เหมือนแฟนคลับบ้านหลักอะไรเงี้ยเขาก็เริ่มประกาศกันแล้วอะไรเงี้ยครับทุกคนก็ถ้าใครอยากมาเจอกันนะครับเดือนหน้าก็มีงานวันเกิดของผมเองมาเจอกันได้นะครับทุกคน คุณนะครับกดในตะกร้าได้เลย
เขาบอกว่าพี่สองคนหน้าเหมือนกันเยย
ใช่เรารู้
เรารู้เลย
<laughs> ตั้งเก็บปลายทาง
แนะนำสินค้าเป็นภาษาเหนือนะคะนี่ก็เป็นชาที่บ้านน้องเน้อเจ้าก็เป็นชาที่ช่วยให้ เรามีระบบขับถ่ายที่ดีขึ้น ภายที่มีปัญหาท้องผูก ก็ กินวันละ2 ซองก็ได้เจ้าดีขนาด อย่าลืมกดในตะกร้าตัวเนอร์
เดี๋ยวมันปิ้ว
เป็นชาของน้องนี่แหละ
เนี่ยเขาฟังเรื่องตลกหนึ่งเรื่องที่อยู่ ที่ม้วนผมอ่ะ
อ๋ออุ้ยอายเขาอ่ะ
นี่ไม่เคยเล่าที่ไหนเลยนะอยู่ลองเล่าสิมันตลกดี
ก็คือหนู
เอ็นดูดี
มีเรื่องตลกจะเล่าให้ฟังค่ะคือวันนี้หนูอ่ะก็หยิบหวีมาอันนึงเป็นหวีแบบที่มันจะมีขนเล็กๆเล็กๆระหว่างซี่อะค่ะซึ่งมันทำให้ผมไม่พันกันแบบหวีตอนเปียกหรือตอนอะไรก็ได้มันจะไม่พันกันใช่ไหมคะ แล้วแม่ก็เลยทักขึ้นมาว่า เพราะว่าหนูเคยโดนหวีพันผมมาก่อนหนูก็เลยเหมือนหาซื้อหวีที่มันจะแบบไม่พันผมก็คือใคร ที่เป็นสาวๆอะค่ะทุกคนเคยใช้ไหมคะหวีที่มันเป็นโลแบบหวีม้วนๆนะคะ
หวีไว้ใดอะครับหวีไว้ม้วนใด
ใช่หวีม้วนอะแล้วตอนนั้นหนูอยู่จุฬาใช่ไหมคะแล้วก็อยู่หอพักคนเดียวและทีเนี้ยเหมือนหนูก็แค่หวีผมอยากลองดูค่ะมีในห้องนานแล้วแต่ไม่ใช้เหมือนแค่มีเป็น option แบบให้ครบอะไรเงี้ยค่ะแล้ววันนั้นก็วันดีคืนดีก็เลยเอามาลองใช้ค่ะเอามาม้วนม้วนแล้วก็เอาไดร์เสร็จทีเนี้ยมันก็พันผมค่ะทุกคนแล้วมันก็เอาไม่ออกแล้วก็ เริ่มตอนแรกก็คิดว่าพยายามพยายามพยายามแล้วมันก็เหมือนแน่นขึ้นแน่นขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยโทรหาแม่แม่ก็บอกว่าอ้าวแล้วจะทำไงดีจะช่วยยังไงดีทุกคนก็พยายาม search หาวิธีอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เหมือนในหอพักที่อยู่อะค่ะก็มีเพื่อนที่เรียนคณะเดียวกันก็อยู่เหมือนกันก็เลยเหมือนถามเพื่อนว่าแบบอุ้ยถ้ามันหวีติดแล้วเพื่อนก็เอ้าหรอแล้วได้ลองพยายามเอาออกหรือยังนี่คือก็โทรหาก่อนใช่ไหมคะเพื่อนก็บอกว่าลองเอาครีมนวดใส่ไหมมันน่าจะช่วยนะหนูก็เลยเอาครีมนวดใส่ค่ะแล้วพอใส่เสร็จอะ มันก็ ทุกคนแล้วก็เหมือนเป็นแบบ ใช่ไหมคะทีเนี้ยก็เลยแบบไม่รู้จะทำไงดีก็เครียดเครียดเครียดเวลาก็ผ่านไปแบบดึกมากแล้วหนูก็จะ ดึกมากแล้วหนูก็จะมีกลุ่มที่เป็นเหมือนเพื่อนที่เป็น เหมือนเพื่อนสนิทในกลุ่มจุฬาอะค่ะ ก็ถ่ายรูปแล้วก็ส่งเข้าไปในกลุ่มเพื่อนก็หัวเราะกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นแบบใจเย็นๆนะใจเย็นๆเดี๋ยวก็เอาออกถ้าอยู่แถวนั้นจะไปช่วยแล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเหมือนบ้านเราอยู่คนละที่อะไรเงี้ยค่ะ เสร็จก็ FaceTime อะไรกับแม่ก็แล้วทำอะไรก็แล้วก็ไม่ได้
เศร้าไหมตอนนั้นเศร้า
เศร้ามากตอนแรกอะคิดว่าเดี๋ยวก็ออกค่ะเอาไปเอามามันจริงจังมากทุกคนมันผ่านไปเป็นชั่วโมงชั่วโมงมันก็ไม่ออกและทีเนี้ย
จินตนาการตามนะครับทุกคนฟังแล้วก็จินตนาการตาม
ก็เลยแบบเครียดแล้วเริ่มเครียดจะร้องไห้แม่ก็บอกว่าไปไปวิ่งไปหาเพื่อนขอคนนั้นช่วยได้ไหมเพราะเหมือนพอมันทันเงี้ยมันก็ทำยากใช่ไหมคะแม่ก็เลยบอกขอเพื่อนช่วยพอไปถึงเพื่อนก็เหมือนไม่สะดวกเพื่อนช่วยไม่ได้ก็วิ่งกลับห้องตัวเองค่ะแล้วก็ เหมือนก็ค่อยๆแล้วก็
คือวิ่งออกไปแล้วก็ไดติดอย่างนี้เอ้ยหวีติดอยู่อย่างนี้
ใช่มัน หวีมันก็ติดผมอยู่ค่ะและทีเนี้ยก็เลย เหมือน FaceTime หาแม่แม่ก็พยายาม search วิธีต่างๆก็ทำไม่ได้จนเหมือนแม่ก็บอกว่างั้นนอนไปก่อนเถอะเพราะพรุ่งนี้จะมี present งานตอนเช้าแบบคาบเช้าเช้ามากๆ8 โมงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ไลน์คุยกับเพื่อนในกลุ่มจนประมาณแบบตี 3แล้วก็ยังเอาไม่ออกเพื่อนก็เลยบอกว่า นอนไปก่อนรีบนอนแบบเนี้ยนอนไปก่อนเลยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้อ่ะ ค่อยว่ากันถ้าเอาไม่ออกก็ให้มาแบบนั้นเลยแล้วเดี๋ยวเพื่อนตัดให้อะไรเงี้ยหนูก็บอกว่าไม่เอาไม่ตัดผมแบบเหมือนตอนนั้นผมยาวใช่ไหมคะแล้วก็บอกไม่ตัดแบบไม่อยากตัดมันจะแหว่งแล้วมันเข้าคือหนูม้วนมันเข้าไปเยอะมากค่ะทุกคนมันไม่ใช่แบบเส้นๆอะแบบเข้าไปแบบเยอะอะค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าตัดไม่ได้ แล้วก็คิดว่าจะไม่ไหวละทุกคนก็แยกย้ายไปนอนกันละแล้วหนูก็อยู่อย่างนั้นนะคะ จนกระทั่ง คิดอะไรขึ้นมาได้ว่ามีสุดท้ายวิธีเดียวที่เรายังไม่ได้ลองคือเราก็ตัดสินใจว่าจะไม่ใช้วิธีตัดผมอะไรเงี้ยค่ะ คือเมื่อก่อนคุณพ่อหนูจะมาเฝ้าบ่อยใช่ไหมคะมามีคุณพ่อกับพี่อิวสลับกันมาเฝ้าหนูตอนเรียนนะคะแล้วคุณพ่อชอบมีกล่องเครื่องมือชอบซื้อเครื่องมือไว้หนูก็เลยไปค้นกล่องเครื่องมือพ่อแล้วก็หยิบครีมมาค่ะครีมที่มันเอาไว้แบบหนีบของแน่นๆอะ
อืม อืม
แล้วก็ถอนซี่หวีออกทีละอันทีละอัน ต้องถอดออกจนหมดไม้อะค่ะถึงจะเอาออกอะแล้วสุดท้ายมันก็แบบ กลายเป็นแบบ ไม้แท่งเปล่าๆไม่มีซี่หวีเลยแล้วหนูก็เอาออกได้แล้วหนูก็ถึงได้นอน
เป็นไงทุกคนเรื่องนี้ตื่นเต้นมากผมฟังผมยังแบบตื่นเต้นเลยอะ ลุ้นมากว่าจะรอดยังไง
สุดท้ายคือหนูอะนั่งเอาครีมดึงซี่หวีออกทีละอันนะคะเหมือนหนังผีเลยอะจนหมดแล้วแล้วก็แบบว่าจะเป็นลม
เกิดมายังไม่เคยคิดเลยนะว่าจะมีใครที่ หวีอะไปติดที่ผม
ผู้หญิงติดทุกคน
ไม่เราไม่เคยไงผู้ชายมันไม่เคยไงก็เลยนึกไม่เคยมีใครเล่าเรื่องนี้ให้ฟังด้วย
หมายถึง ทุกคนต้องผ่านการหวีแบบผมติดหวีมาก่อนนะมีใครเคยมั่งคะ
มันเหมือนเป็นหนัง comedy เหมือนกันนะจริงๆแล้วอ่ะ
มีใครเคยโดนมั่งคะทุกคน เขาบอกเป็นวิธีแก้ที่แปลกที่สุด
ก็ใช่ไงมันก็แบบมันแปลกไง
<laughs> ไม่แต่คนอื่นเขาบอกเขาตัดเลยนะ
ก็ถ้าเป็นเราเราก็ค่อยๆไงค่อยๆ
มันค่อยไม่ได้
ไม่ถ้าเป็นเราละเอาน้ำล้างปึ้มทุกอย่างก็
เบฟเขาเอาน้ำใส่เอาแชมพูใส่เอาครีมนวดใส่มันจะแน่นแน่นแน่นกว่าเดิมเพราะผมผู้หญิงมันยาวเวลามันพันอ่ะมันจะแบบเอาไม่ออกเลยแบบไม่ได้เลย
หรือว่าถ้าเอาไดร์เป่า
ทำทุกอย่างแล้วมันเอาไม่ออกแบบทำทุกทางแล้วอยู่มันหลายชั่วโมงมากๆเราลองทุกแบบแล้ว
อ๋อแต่ว่าเนี่ยแต่ว่าพออ่านในคอมเมนต์เนี่ยหลายๆคนก็บอกว่าเคยแสดงว่า
ใช่เห็นไหมเขาบอกว่าน้ำล้างไม่ออกเนี่ยเขาบอกลูกสาวก็เคยค่ะ
แต่เราอ่ะเหมือนพออยู่เล่าแล้วเราก็นึกว่าเราเคยเห็นน้องเราตอนเด็กๆอะนะผมยาวใช่ปะล่ะผมยาวมาก
อ่า
เราเคยไปแกะไหม เหมือนเราจะเคยนะแต่คือมันก็เป็นเรื่องตลกมากกว่าคือก็นั่งแงะแงะแงะแต่คือตอนเราเป็นใจอะไรมากก็คือแงะอ่ะเดี๋ยวช่วยนะแงะแงะเอาไม่ออกงั้นแม่ทำแล้วกัน
อ่า อ่า อ่า
เราก็ไป แต่ไม่ได้ตื่นเต้นหรือกลัวแต่พอยู
ตื่นเต้น
<laughs> แต่พอยูเล่าไงพอยูเล่าแล้วมันดูแบบเป็นเรื่องใหญ่มาก
ไม่ของเขามันแน่นมากคือจริงๆตอนนั้นถ่ายรูปไว้ด้วยค่ะ
ไม่แล้วมันแล้วประเด็นคือมันเกิดขึ้นตอนยูแบบเพิ่งเข้ามหาลัยไง
ใช่แล้วเขาอยู่คนเดียวแล้ว
อันนั้นคือน้องเขาอาจจะเกิดขึ้นตอนเด็กมากเลยแบบยังชุดนักเรียนแบบ
ใช่ คือช่วงนั้นน่ะหนูกำลังเข้ามหาลัยใช่ไหมคะก็รู้สึกเป็นสาวแล้วก็เหมือนอยู่ว่างๆก็อยากจะลองทำผมตัวเองขึ้นมาอะไรเงี้ยค่ะ
มต้นอยู่เลยอะไรเงี้ย อืม มา
แล้วมัน
ไปโคราชพรุ่งนี้ครับใช่ครับเซ็นทรัลโคราช3 โมง
ก็ติด
<laughs> อืม
แต่เหมือนตอนแรกทุกคนก็ตลกก่อนเลยค่ะทุกคนไม่ได้รู้สึกถึงความแบบ มันคือเหตุที่มันฉุกเฉินและซีเรียสมากๆแต่เพื่อนหัวเราะอย่างเดียวเลยเพื่อนไม่แบบไม่เครียดด้วยเลยอ่ะ
อ่า พอทุกคนฟังแล้วรู้สึกว่ามันน่าตกใจแล้วก็ตื่นเต้นก็ช่วยปลอบใจริชชี่โดยการกดตะกร้านะครับทุกคน <laughs> ใช่
<laughs>
เมื่อกี้มีคนถามไหมว่าขายอีหยังอ่ะ
อืม
เราก็ตั้งไว้
ติดไปกัน
กำลังนึกอยู่ว่าตัวเองมีเรื่องผมอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหม
ตอนแรกป๊าป๊าหนูอ่ะหนูก็โทรหาทุกคนเลยค่ะโทรหาแม่โทรหาพ่ออะไรเงี้ยทุกจนพ่อก็บอกว่าตัดเลยลูกตัดไปเลยลูกเนี่ย
มันจะไม่ค่อยมีอ่ะ ตัดไม่ได้สิ
เออก็ทุกคนเขาก็รู้สึกว่ามันน่าจะเกินเยียวยาอะไรเงี้ย
ก็พออยู่เล่าแล้วมันดูยิ่งใหญ่มันดูแบบ
มันยิ่งใหญ่มากยูก็แม่เขาเครียดมากเลยแม่เขาอยู่เชียงใหม่แม่เขาก็เลยทำยังไงดีทำงี้จะเอาใครมาช่วยลูกดีแบบมันนานมากอยู่แล้วมันทำไม่ได้มันแบบติดติดติดแม่ก็ค่อยๆได้ไหมก็แบบค่อยๆแล้วไม่เอาเลยอย่างเงี้ย
มันดูน่ากลัวมาก
มันกี่ชั่วโมงอะตั้งแต่เขาทำผมตั้งแต่อาบน้ำ4-5 ทุ่มแล้วก็ไดเล่นอะติดจนแบบจะเช้าอะ
เช้าเลยเหรอ
ก็ตอนแรกเพื่อนบอกให้นอนไปเลยแบบนั้นอะ แล้วก็ทำใจไม่ได้เพราะว่ากลัวตื่นมาแล้วมันยังไปต้องไปโรงเรียนพร้อมหวีก็อายเขาอะไรเงี้ย
ไม่ได้อยู่จะไปพร้อมผีไม่ได้มันจะอินดี้เกินไป
ก็ใช่นะเพื่อนบอกให้มาเลยแล้วเดี๋ยวจะมาช่วยกันแกะตอนเช้าอะไรเงี้ย แล้วทุกวันนี้เพื่อนเห็นไอหวีนี้ที่ไหนอะคะเพื่อนก็จะส่งมารอเพราะว่าตอนนั้นก็แบบเหมือนไปขอเพื่อนในกลุ่มช่วย
เป็นไงครับทุกคนให้กำลังใจริชชี่หน่อยครับทุกคนคอมเมนต์มาเร็ว คอมเมนต์ให้กำลังใจริชชี่หน่อยครับ บอกว่าให้สู้ๆนะครับ
<laughs> ก็ไปคนละคันคือไม่ได้ค้างค่ะ
ไม่ได้ค้างครับก็เสร็จงานก็กลับเลยเพราะว่าวันรุ่งขึ้นมีถ่ายซีรีส์ต่อครับ ใช่พี่นุกสุธิดาไหมคะ
ไหน
ใครเหรอครับ
ไม่ใช่หนูเขา
หนูเป็นพี่นุกสุธิดาเหรอคะ
เคยเล่นกับพี่นุกแล้วมีคนเคยทักว่าเขาหน้าคล้ายพี่นุก
อ๋อ
ไม่ใช่ค่ะชื่อริชชี่ออลาเนตค่ะแต่หนูเคยเล่นละครกับพี่นุกนะคะพี่นุกตัวเล็กน่ารักใจดีมากแต่ถ้าเทียบกันคือหนูตัวยักษ์มากค่ะทุกคนพี่นุกตัวเล็กน่ารัก ทุกคน
นี่มีคนคอมเมนต์ว่าก็ติดพูดนึกออกไหมครับใช่ผมจะมีคำพูดอยู่สองอย่างก็คือ นึกออกไหมครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ เขาว่าจริงๆแล้วเขาว่าเขาไหนไม่รู้อะไรเงี้ยเวลาพูดมันจะชอบติดอย่างเงี้ยยูมีป่ะมันเป็นประโยคที่ละ
เขาชอบพูดคำว่าแบบ
เออแบบเอออะไรเงี้ยของผมไม่นึกออกไหมครับแล้วก็แบบเขาว่าเขาไหนวะ
ยูพูดซ้ำเยอะมากเลย
ใช่ใช่ใช่หมายถึงว่าไอ้นี่ไงเวลาเรา
ไม่วี ยูเหมือนซีดีตกล่อง
AI AI AI
ยูเคยได้ยินคำว่าซีดีตกล่องไหม
เขาว่าเขาว่า เคย
เขาชอบโดนแม่ว่าว่าซีดีตกล่อง
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้แม่ชอบพูดอย่างเงี้ยว่าแบบซีดีตกล่อง
อืม คือเมื่อก่อนอ่ะเราชอบติดเวลาแบบ เหมือนผมอ่ะ
แบบ
ต้องแบบ
<laughs> แบบ
พูด
เขาจะนับว่ายูจะพูดแบบกี่ครั้ง
พูดเชิญชวนบ่อยเมื่อก่อนสมัยก่อนนะสมัยยุคนึงอะนะยุคใหม่ๆอะมันจะต้องพูดเชิญชวน บ่อย แล้วเราก็ไม่อยากให้มันแบบ dead air เงี้ยก็เลยต้องหาคำเชื่อมเนี่ยพวกเนี้ยเข้าไปในประโยคแล้วมันจะติด คือแบบนึกออกไหมครับเนี่ยนึกออกไหมครับนึกอะไรวะ
เนี่ย คือหนูอ่ะคล้ายๆกันค่ะแต่เมื่อก่อนหนูไม่ค่อยพูดเลยใช่ไหมคะแล้วหนูต้องไปฝึกในการตอบคำถามเพราะทุกคนบอกว่าหนูอะตอบสั้นเกินไปแบบในช่วงแรกเลยค่ะตั้งแต่เด็กเพราะตอนนั้นเหมือนพอเรามาเล่นหนังเราต้องโดนสัมภาษณ์เยอะแล้วหนูจะเป็นคนตอบแบบ น้อยมากๆค่ะเช่นเหมือนใครมาสัมภาษณ์อะไรหนูอ่ะหนูก็จะ ตอบว่าเฉยๆค่ะชินไม่รู้สึกอะไรค่ะพูดแค่เนี้ยแต่เขาก็บอกไม่ได้ต้องอธิบายยาวๆแล้วพ่อเราถูกสอนให้พูดอธิบายยาวๆมันกลายเป็นชอบเชื่อมคำไปเรื่อยๆแล้วจบไม่ลงอ่ะเช่นเหมือนพูดไปแล้วก็พูดเหมือน
อ่า ใช จบไม่ลงโอ้ยเขาว่า อย่างยูเองจบได้นะอย่างเขาเนี่ยจบยากมากเลยเขาเคยไปยืนสัมภาษณ์ถ้าใครไปตามผมนะจะเห็นว่าผมยืนสัมภาษณ์ประมาณ2 ชั่วโมงอ่ะ
ไม่ใช่เล่าแบบนั้นคือเขาอะจะตอบเรื่องเดียวใช่ไหมสมมุติว่าตอบว่าแบบเออรู้สึกดีมากเลยค่ะชอบมากเพราะว่าเอ้าเพราะว่าทำไมอะพอเราพูดอย่างนี้แล้วเราต้องพูดต่อแต่เราไม่รู้ว่าจะพูดอะไรต่อแล้วแล้วเขาก็บอกว่าพูดแล้วก็จบเลยไม่ต้องเหมือนแบบเสริมหรือไม่ต้องจะอธิบายตัวเองเพราะบางทีพอพูดไปแล้วเราคิดไม่ออกว่าจะอธิบายว่าอะไรอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าพูดเลยก็ได้ให้มันจบคำไปเลยไม่ต้องเหมือนสร้อยอะไม่ใช่สร้อยเหมือนแบบ
อ่า ใช่ เข้าใจเข้าใจ
ทิ้งอะ
อย่าพูดไปเรื่อยหา
ไม่ใช่
ไม่หมายถึงว่าในการสัมภาษณ์หรือพูดอะไรต่างๆมันต้องแบบต้องเป็นเนื้อเนาะไม่ใช่น้ำอย่างเราติดพูดน้ำพูดไป่
ใช
เรื่อยพูดอยู่นั่นแหละพูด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 บางทีหาที่จบไม่ได้
มีเขาบอกที่ติดคำว่าแบบเยอะมากใช่ค่ะ
ก็จะเป็นบ่อย ใช่ก็อาจจะ
เพราะว่าเหมือนส่วนหนึ่งเลยคือ เหมือนคิดไม่ทันค่ะ มันแบบว่าเนี่ยหนูชอบก็พูดเขาชอบพูดว่าแบบไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน
คือจริงๆอ่ะมันเหมือน
<laughs> เขาบอกลิชี่ชอบพูดว่าใช่ไหมคะส่วนยูก็ชอบว่าอะไรนะนึกออกไหม
นึกออกไหมครับ
ใช่ไหมคะ
คือเราชอบติดแบบว่ากลัว dead air ไงไม่รู้เป็นโรคอะไรเหมือนอยู่ดีก็ติดมาเองอ่ะพอมัน dead air แล้วมันจะรู้สึกแปลกๆไม่ว่าจะพูดคุยหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยมันก็เลยจะต้องพูดไปเรื่อยหาทางจบไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ย
เขาถามว่าพี่เป็นแฟนกันยังคะพี่คนสวยพี่คนนี้เหรอคะพี่คนสวย เขาชอบชมตัวเองว่าตัวเองเป็นคนสวยอะ
ไม่จริงไม่เคยชมเลยบอกว่าเป็นคนหล่อตลอดเวลา
ยู ยูโกหกอ่ะ
ไม่เคย
เมื่อกี้เราพูดเรื่องอะไรนะเรื่องเกี่ยวกับอะไรสักอย่างแล้วยูก็บอกยูเป็นคนสวย
ไม่ไอ เป็นคนสวยพูดเล่นแต่ว่าถ้าเป็นคนหล่อพูดจริง
โอ้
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 เขาบอกว่าสิ่งหนึ่งที่ คนที่ทำงานตรงนี้ต้องมีก็คือความมั่นใจเพราะฉะนั้นเราจะมีเยอะๆเราจะไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น
แต่คนเรามีความมั่นใจแต่มีวิธีการแสดงออกที่ต่างกันนะคะทุกคน
ไม่เป็นไรเราเป็นคนเปิดเผย
อะไรอ่ะ
ไม่รู้พูดไปเรื่อย
ทำไมอยู่ต้องพูดพยายามเอาชนะตลอดเวลา
พูดไปเรื่อยพูดเล่นน่ะ
สู้ทุกคำเลย
เออชอบสู้ เอาอัพลืมขายของเลยเอาถึงไหนแล้วเนี่ยทุกคนอะ ไซส์เล็กก่อนก็ได้โอ้ยนี่ยูสั่งมาตั้งแต่เย็นยังเหลืออีกเหรอเนี่ย
ก็หนูเป็นคนสั่งอะไรแล้วชอบ กินไปเรื่อยๆค่ะทุกคนเพราะรู้สึกว่า หนึ่งเลยคือกลัวหมดสองคืออยากกินไปนานๆแต่เนี้ยจะเป็นคนซื้ออะไรมาปุ๊บกิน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 แล้วพอหนูวางไว้เขาก็จะกินกินกินของหนูหมดแล้วพอหนูหันมาหนูก็แบบเอ้าหมดแล้ว
ก็ซื้อมากินเนี่ยมันไม่อร่อยไงมันต้องกินให้หมดเลย
แล้วเขาก็บอกว่า คิดว่าเราไม่กินแต่คือเรายังกินอยู่
ไม่คือมันเรากลัว กินให้หมดเลยทีเดียว
ก็จะได้
เนี่ยอ่ะทุกคนดูแก้วเนี้ยตั้งแต่2 โมงเย็นแล้วอ่ะ
2 โมงเย็น2 โมงเย็น
ตั้งแต่2 โมงเย็นอ่ะตอนนี้3 ทุ่มแล้วยังอยู่เลยทุกคน
บ่ายสอง
ใช่ไหมเราซื้อตั้งแต่บ่ายสอง
ใช่บ่ายสอง
น้องยังเก็บไว้อยู่เลยขนกลับมาบ้านด้วย
ชอบค่ะกินข้ามวันไปเลย
ผมไม่ชอบกินข้ามวันเพราะว่าผมขี้เกียจถือผมก็จะกินให้หมดเลยทีเดียว
เขาบอกลิชี่พูดไวมาก
ใช่
ได้รับชายแล้วหอมมากๆขอบคุณค่ะ